ว่าแล้ว ว่าแล้ว
แหมันพัน
แล้วทีนี้เดี๋ยวรอเอายังไงกับสาวแล้วเอาให้ติดเลย มองมองดิ เดี๋ยวถ่ายมาลงดูมองด้วย
เฮ้ยเฮ้ยฟองใหญ่เลย
ช็อกเกอร์
เอาสาวเลยเดี๋ยวลงดิน
สาวเลยลุง
ทีนี้จะยากถ้าจะหวานรอบนึงคือหวานเรา ถ้า
นู่
ดูจอ ถ้าจะหวานรอบนึงต้องหวานเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาอะไรวะ
สาวไปดิ
สาวมาเลยลุง ลงเลย
มีดอก มาทุ่มหนึ่ง ตามสาวนอนนอนนอน ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูจอด้วยเดี๋ยว เงียบกริบเลยเฮีย
คอปเตอร์หรือเปล่า
กูจะแย่เนี่ย
มีอยู่ กดเลยเด้อ
เดี๋ยว ลุงหันหน้าเร็วเอาถ่ายถ่ายมานี่ เดี๋ยวถ่ายถ่ายมาจะได้ลุงลุงอย่าเพิ่งจับได้น้องลุงเอาขึ้นมา ถ่าย
โอ้ยลื่น โอ้เยอะเยอะ
นี่ตามติดนะครับ
ยกก่อน
ชีวิต
ยกก่อน
โอ้โห
ยกสูงสูง
สวยแล้วเฮ้ดูครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ ทำ
ไป
ครับตอนนี้ก็มาดูนะครับ การสาวเหนะครับว่าผลที่เราหว่านไว้เมื่อกี้
ไม่แก่เลยสาวแล้ว
นะครับว่าจะติดหรือเปล่าหรือเปล่า ดูนะครับ
ได้แล้วสอง
นะครับ
คอยดูตัวใหญ่คอยดูตัวใหญ่
คอยดูนะครับ
ปลาทางนั้นปลาติดเบ็ดไหน
โอ้ทำไมมันเงียบหมดอย่างเงี้ยครับ ทำไมมันเงียบหมดเงี้ยล่ะไม่เห็นมีผลเลย
ทันลำชิบหายเลย มาแล้วมาแล้ว
มาดูนะ เงียบกิ๊บเลยครับ
ตัวใหญ่นั่นหายอะปะ
โอ้ยดูครับ ดูนะครับ ดูครับว่าจะมีติดมาหรือเปล่า ดูนะครับ ดูนะครับว่าจะมีติดมาหรือเปล่า โอ้โห ดูไม่ได้เลยครับ ดูผลครับ เต็มเหครับ ผล เอาดูครับ ดูครับ
ไอ้ปลาใหญ่นะ
ผลของ เด็กๆขึ้นไปถอดปลา